นี่ อันนี้อยู่สุวรรณภูมินะทุกคนนะ ไปคนเดียว นี่ โอ้โห ไปคนเดียวแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่ ไปแล้ว เขาจะชนไหม จะชนไหม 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 ไม่ชน หลบเองครับ โอ้โห แล้วทุกคนเนาะ ไผเห็นอยู่ไสแหน่แบบนี้เนาะ มีแบบนี้อยู่ไสแหน่เนาะ บอกบ่าวแจ๊บเด้อทุกคน บ่าวแจ๊บบ่เคยเห็นเนาะ บ้านบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บบอกเลย บ่มีแน่นอน บ่มีแน่นอนเนาะทุกคนเนาะ บ่เคยเห็นเลย ยอมรับความอัจฉริยะแบบนี้ทุกคน รูปทรงมันหมดเลยนี่ โอ้ สุดๆ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ มันบ่ได้มีแต่ความล้ำสมัยด้านใดด้านหนึ่งทุกคน ทุกด้าน ทุกด้านจริงๆ ทุกด้านจริงๆ นะทุกคนนะ ทุกด้านจริงๆ เลย โอ้โห ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โอ้ ข้างในเป็นอย่างนี้นี่เอง อาคารจอดรถนี่ เพิ่นเฮ็ดคือนั่นเด้ทุกคน เบิ่งดูหั่น เพิ่นเฮ็ดแบบนี้หั่น หั่นเบิ่งดูหั่น เนี่ย โอ้โห มีหลายอาคารทุกคนเด้อ แวบเข้ามาแล้ว โอ้โห ทุกคน มอเตอร์ไซค์ โอ้โห ร้านขายมอเตอร์ไซค์ยังไม่เยอะเท่านี้นะ รถยนต์ก็ต้องพูดถึงทุกคน โอ้ จอดข้างบนล้นข้างล่าง โอ้โห อันนี้ผู้โดยสารหรือว่าเป็นพนักงานไม่รู้นะ แต่ว่าเยอะเหลือเกิน เยอะจริงๆ นั่นทั้งหมดนั่นแหละดูแล้ว บริเวณตรงนี้ถือว่าเป็นลานจอดรถเนาะทุกคน น่าจะเป็นตรงนี้เป็นกลางแจ้งเนาะ นี่เอาท์ดอร์ทุกคน ก็จะมีอาคารหลายอาคารนะ จอดรถทุกคน ไม่อาคารเดียวนะ อาคาร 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 ตรงนั้นอาคารผู้โดยสาร ว้า พี่น้อง โอ้โห นี่คือสนามบิน บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิทุกคนเนาะ นี่ ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้ว นี่ โอ้โห คือความยิ่งใหญ่ ตรงนี้เพิ่นน่าสิเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะนี่ทุกคน โธ่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้บ่าวแจ๊บเดินลงมาชั้นใต้ดินนะ ลงมาชั้นใต้ดิน ใช้คำว่าเดินเลย <laughs> จะไปนั่ง Airport Link เข้าไปยังนั่นแหละ ในเมืองเนาะ โอ้ เป็นบันไดเลื่อนที่แปลกตามากนะ มีการสโลปสไลด์ด้วย ว้าว มาเจอเจ้าอัจฉริยะทุกคน นี่ อันนี้อยู่สุวรรณภูมินะทุกคนนะ ไปคนเดียว นี่ โอ้โห ไปคนเดียวแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่ ไปแล้ว เขาจะชนไหม จะชนไหม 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 ไม่ชน หลบเองครับ โอ้โห ไม่มีใครบังคับเลย มีการหันก็ อ่ะ ไปเอง ไปเองครับ นักเลงพอ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เลย คนไทยนี่อัจฉริยะมากเลย ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา บ่าวแจ๊บเองก็บ่เคยได้มาเดินตรงนี้จักเทื่อนะ นี่ทุกคน อ๋อ นี่ เดี๋ยวจะเดินลงไปอีกชั้นหนึ่งทุกคน ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของบ่าวแจ๊บเนาะ โอ้ นี่ทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศภายในเป็นเช่นนี้นะฮะ โอ้โห โอ้ เจ้าหน้าที่ตัวใหญ่มากทุกคน น่าเกรงขามจริง ทำเป็นเนินสไลด์ขึ้นมา สโลปแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะมีบันไดเลื่อน โอ้ ว้าว น้องอัจฉริยะมาแล้วทุกคน นี่ เพิ่นเก็บของเพิ่นนี่ โอ้โห ไปแล้ว ไปเลย วนรอบเสา จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้โห มาตรงนี้เลย ที่เห็นหลายอีหลีมันคืออันนี้นะ อันนี้มันเป็นอิหยัง เที่ยวบินขาออก เที่ยวบินขาเข้า อ๋อ เหมือนเป็นบอร์ด อันนี้เป็นกระดานแบบแนะนำเนาะทุกคนเนาะ เป็นป้ายอย่างเลย นี่ การออกแบบต่างๆ นะทุกคน โอ้โห สุดยอดขนาดเลย ทางเข้าออกเลย ไม่ใช่ไปนั่นอีก โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ยอม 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 มันเชื่อมใส่รถไฟฟ้าเลยเนาะ ถ้าก็ว่าลงจากเครื่อง ถ้าเกิดบ่มีรถส่วนตัวมา หรือบ่อยากนั่งรถนะก็จะเข้าเมืองคือเชื่อมรถไฟฟ้าเลย แอร์พอร์ตลิงก์เลยทุกคน แล้วทุกคนเนาะ ไผเห็นอยู่ไสแหน่แบบนี้เนาะ มีแบบนี้อยู่ไสแหน่เนาะ บอกบ่าวแจ๊บแหน่เด้อทุกคน บ่าวแจ๊บบ่เคยเห็นเนาะ บ้านบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บบอกเลย บ่มีแน่นอน บ่มีแน่นอนเนาะทุกคนเนาะ บ่เคยเห็นเลย ยอมรับความอัจฉริยะแบบนี้ทุกคน รูปทรงมันมีหมดเลยนี่ โอ้ สุดๆ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ มันบ่ได้มีแต่ความล้ำสมัยด้านใดด้านหนึ่งทุกคน ทุกด้าน ทุกด้านจริงๆ ทุกด้านจริงๆ นะทุกคนเนาะ ทุกด้านจริงๆ เลย โอ้ สุดๆ ไปเลยทุกคน นี่ครับทุกคน อีกสิ่งหนึ่งเนาะ น้ำดื่มฟรีทุกคน ในสนามบินแห่งนี้นะ คือนอกจากจะมีเครื่องปั๊มหัวใจอัจฉริยะแล้ว มีน้ำดื่มฟรี อันนี้ของผู้ชาย มีของผู้ชายของผู้หญิงนะ หน้าห้องน้ำมีน้ำดื่มฟรีทุกคน ปกติแม่นว่าสิเพิ่นตะบี้ตะบันแต่เอาเงินนะ เพราะหยัง มันแบ่งปันอย่างนั้น น้ำฟรีเนี่ย น้ำเปล่า น้ำสะอาดทุกคน บริสุทธิ์ผุดผ่อง โอ้ย เห็นบ่ คือมีทุกอย่าง มีทุกอย่างเนาะ ความจริงอะสนามบินนี่อย่างแพงนะ ของอะอย่างแพง แต่มันกลับมีของฟรีให้ทุกคน โอ้ สุดยอดขนาดเลยประเทศไทยนี่
ไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีบ้านทับช้าง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
มีเว้าเป็นภาษาจีนด้วยนะทุกคน มอเตอร์เวย์ จากใต้ดินก็ถือว่า โผล่ขึ้นมาสู่อากาศ สู่เวหาเลยทุกคนเนาะ ບ່ອນບ່າວແຈັບຢູ່ ຢືນເຊື່ອວ່າທຸກຄົນບໍ່มีคนเลย จะมีคนไปทางหลังพู้น
Next station, Ladkrabang Station. สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง
ลาดกระบัง Station. ນີ້ຈຸດນັດພົບຂອງບ່າວແຈັບຄືສວນຈະຕຸຈັກເນາະ บาโวรออยู่ตรงนั้นแล้ว ຖືວ່າບ່ອນນັ່ງກໍຖືວ່າບໍ່ອຶດນະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາຈະບໍ່ເຫັນການຢືນເລີຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ມັນເປັນບາງວັນຫຼືບໍ່ນະ ອາດຈະເປັນບາງວັນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຈະບໍ່ເຫັນການຢືນເລີຍ ເພາະວ່າບ່ອນນັ່ງຍັງເຫຼືອຫຼາຍ. ນີ້ບ່າວແຈັບມາຢືນຖ່າຍຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍມີຄົນຢືນ ຄົນສອງຄົນທີ່ເຂົາເຈົ້າຢືນຫຼິ້ນໂທລະສັບ. ວ້າວ ໂອ້ຍ ສວນກັນ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເລີຍ เมื่อกี้บ่เห็น <laughs> ว้าว ทุกคน สุดยอด มันได้วิวอีก ได้อีกแบบ วิวทิวทัศน์อีกแบบหนึ่งเลยทุกคนนะ บ่าวแจ๊บเองก็บ่เคยมาเนาะ แต่บ่อนนี้บ่าวแจ๊บจำได้เนาะ จำได้ หมายถึงทางล่างอะ บ่าวแจ๊บเคยมาตรงนั้น พอสถานีปลายทางคนเยอะมาก สถานี 1 2 3 คนไม่เยอะ โอ้โห บ่าวแจ๊บถ่ายสถานีที่ 3 แค่นั้นแหละ คนเยอะก็เลยมาถ่ายปลายทางเลยทุกคน พญาไท ลงจากแอร์พอร์ตลิงก์ทุกคนเนาะ อาจจะมาเชื่อมต่อ BTS ตรงนี้เนาะ ถือว่าบ่าวแจ๊บมาจากสุวรรณภูมิ นี่ ถือว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับทุกคน สวัสดีครับผม